สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะขอพาทุกท่านนะครับ มาชมผัดพริกแกงไก่แก่กันนะครับ อันนี้เป็นไก่แก่ เอามาลนนะครับ เหลืองหอมนะครับ ไก่แก่ไก่เหนียวนะครับ ชมเครื่องปรุงกันเลยนะครับมีพริกแกงนะครับ มีโหระพานะครับมีน้ำตาลทรายมีน้ำปลานะครับมีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มีเนื้อไก่แก่สับครับ มีไข่อ่อนด้วยนะครับ ลนเหลืองๆหอมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาผัดกันนะครับ ไก่แก่นะครับ เอาละครับเรามาชมกันเลยนะครับ ผัดพริกให้หอมก่อนนะครับ ผัดพริกแกงไก่แก่นะครับสูตรลับเฉพาะนะครับ ผัดพริกให้หอมนะครับ ใส่ส่วนผสมลงไปนะครับ ไข่ไก่แก่เอามาลนให้เหลืองนะครับจะมีความหอมนะครับ ไก่แก่ผัดพริกแกงจะกินกรึบๆดีนะครับ ผัดพริกไปให้หอมก่อนนะครับ หลังจากผัดพริกได้หอมแล้วนะครับ นำไก่ลงไปเลยนะครับ สูตรลับเฉพาะนะครับ ผัดพริกแกงไก่แก่นะครับ ไก่ที่เราเอาไปลนนะครับ ลนให้เหลืองนะครับ ผัดผัดหอมๆเลยนะครับ ผัดพริกแกงไก่แก่นะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนะครับ นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับ ขอรบกวนทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อๆไปนะครับ หลังจากผัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ผัดพริกแกงไก่แก่นะครับ กลิ่นหอมแซ่บๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ